อืม หอมจังเลยหอมจังเลย โอ้ยลูกนี่ก็สวดสวดอยู่ สวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้องกำลังสิไปหาเจตุ๋ยผู้
ดีพี่น้อง เตรียมเครื่องคาย
ยายนี่เตรียมเครื่องขาย กำลังสิปนจิโล วันนี้มีพะโล้เหมือนเดิมกับปนจิโล
ฮัลโหลกะเพราค่ะ
ขายดีค่ะปนจิโลนาง
ผัดกะเพราน้ำมัน
กะเพราหยังกะเพราหมู
เอาหมูกับมึกแต่ว่าใส่ถั่วใส่หยังใส่กัน
เอื้อนผัดบุญอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยบุญน้องกวางท้องนี่แหละบ้านคึมนี่แหละแต่บ้านน้อย
รวม
บุญบังไฟจากบังไฟจากบัง มีหมอลำนะคะมืออื่นสิได้ไปยาวหมอลำกัน
แล้ว ทีมงานปักซองเพราะว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นอีกแล้วยายนีจะได้ทำอีกแล้วพรุ่งนี้
อีกแล้วค่ะ อีกแล้วค่ะยายนี่เห็นเนี่ยกินขายยังซิไปหานางตุ๋ยค่ะไปซื้อเกิบให้นะ หนึ่งคู่ค่ะ มึงเนี้ยลูกของผู้ขาผู้เจ้าก็เลี้ยงอยู่ในเฮือนนี่แหละยายนี่ก็ซนอยู่กับไก่
ถ้ากระเหยียบใส่แตกมาชนตีนอยู่เนี่ย
มือดีคือดียายนี่เหยียบใส่แตกไปหานางตุ๋ยกับพี่น้องเอ้ย ซื้อเกิบดาวเทียมให้นางหนึ่งคู่นางบอกว่าเก้าครึ่งนะคะ เกิบนางขาดมือนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สิมืดฟ้ามืดฝนหรือเปล่า ปีเหรอ ไปคนเดียวค่ะวันนี้วันนี้ ไม่มีเครื่องสังเวยนะคะหน้าตาก็ไม่ต้องอันนั้นแหละค่ะไปแบบธรรมชาติค่ะ เครื่องสังเวยนางไม่มีค่ะมื้อนี้เขาบอกเปิดร้านมันคลึ้ม
ชวนล่ามากินข้าวปุ้นเลย
คันนางสิมาเฮ้ย แล้วก็คัน
มาชวนดังไฟ
จังใดก็สิก็ไปหาเลาะป่าเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หากได้ข่าวว่าเฮ็ดละโงกเขาได้กำลังมันกำลังอยากออกนะถ้าว่าฝนมันตกมันเอาอยู่ติดตามไปบ้านตุยตุยน้ำกันค่ะพี่น้องตามหานางค่ะ ตามหานางตุยคือสิแมนผมงบงบอยู่อีสิ้นการอยู่บ่ ตามหานางสิ้นการอีกแล้วนางเอาฟืนลงเต่าอยู่พี่น้องเอ้ยผม แดดเทียงฟ้านางก็ยังไม่ได้ นั่นอยู่ปี๊บมองออกหลอกอยู่ ป้า เต่านะก็เต่าพะโลพะงาน เต่าอีหลีอีหลอ เต่าอีหลออีหลี ยังไม่แล้ว ปี๊บสำเหินหลังหนึ่ง มันโพดมันโผล่ได้เต่ามึงนะมึงได้จักกระสอบอันนี้นะ
จักว่าเธอลงค่ะเขาจะมาลงเธอครั้งแรกนี้
<laughs> ป้านางลงพอดีเอาเลยนะ
แม่เธอมีมาอีประมาณสิบนาทีนะท่านไป
ไปเซอ
โอ้ไปตั้งลูกแล้วว่ามันเมย
เออ <laughs> เครื่องสังเวยก็ไม่ไม่มีซ้ำก็จะเอามาให้กินอันแก้เมยเอาฟืนลงเต่าก็ได้
มันจะเสาะแล้วมันจะไปแล้วนี่
ปี๊บมันมามองออกลอกแต่กัน <laughs>
ดีจ้าพี่น้องสู่คน
ได้แต่เกิบไปแล้วมาเฮ้อก็ได้
มื้อนี้ข้าวเต่าจ้า
ตี ดพี่น้อง
มื้อเช้าผู้คนสิตก มันไปหาสอนหวกสุดนี้คุ้ยสิบ่ไล่อีกบ่
อื มอีห้ำ
คุ้ยอีดอนนี่บ่
นางลงผู้เดียวพี่น้องไม่จะไม่ใหญ่ๆ
จนหมดลูกก็ยอด
อืมมึงกระดอกกระเด้ลีได้ตุ้ย
มันหนัก ก็ว่าบ่ได้อยากลงผู้เดียวแต่กี้กะ ว่าสิลงกับโพ
เราก็ตั้งบริมีผู้ใดมาอันยืนไม่ให้มึงบอลนี่นะ
ว่าสิมาลงกับโพเวียดใกล้ๆมันอยู่มาแล้วแล้วมันบ่ใกล้ซ้ำ
พอเวียดนะกะ
อืมมันก็เห็นเฮือน
อ่ะมึงสร้างมากูจะยิบให้
บ่
<laughs> เอาซ้ำได้
ถ้าเราพักผ่อนสิเฮ็ดดอก
อืมเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย สิแท้นะเพื่อนนะเมื่ออยากตายนะมู่นะขี่รถมาซื่อๆยันมุมมวย
เธอผู้ เธอผู้ขี้โลกขี้เลขนะฮะแล้วพักผ่อน ก็น่าว่าเมื่อต่างส่งลงอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันมองอันนางมาซักลายนี่แหละค่ะเฮือนหลังนี่แหละค่ะ
จ้า
มาขึ้นบ้าน <laughs> อุ้ย
มองเขาซักไล่ให้นาง
เดี๋ยวกูไปอันหาแนวมาให้มึงสังเวยก่อน
นะอีกอย่าง
นี่ในเฮือนหลังนี้นะ มีขนม
พอจ้ะ
จ้ะ
มันได้อยู่เพราะแต่นี่ได้อยู่แล้ว
ได้ได้เออขายอยู่เห็นเข้าเจ้าขายอยู่
ยาแล้วเฮ้ยเอ้ยมาเมื่อหากินข้าวแล้วแล้ว
ข้าวมึงจะกินกับเปิ้ลมือเมยแต่ว่า
ฮะ กินยังก็กินเลยแต่กูกินไปโลด
กูกินแล้วเลยได้มึงจะมึงนั่นแหละ
กินกับหยัง
กูกินหมาแล้วกูก็จังได้มาอันนี้
เธอกินกับหยัง
ไม่มีอะไร
วันนี้เธอบอกมา
กูกินข้าวมีแสบ
วันนี้เธอสอบเข้าแล้วค่อยมาเหรอเธอไม่มาสอบบ้านสัตว์เหรอ
ใช่ เธอจะกินอะไรจะจะกินตำมะละหุ่งเหรอ
กินอะไรก็กินค่ะ
ฉันจะตำให้กิน
เดี๋ยวกลับไปก่อน
อ๋อ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
พี่น้องมันบ่ได้น้อยๆนะคะฟืนนะอันเต่านางนี่นะสองหูสามหูแฝวผมบ่นี่นะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จท้องนึง
เฮ็ดสองอัน แล้วก็ดังใส่เลยบ่นี่นะ
เออ
อืม
นี่เขาพูดเขาแล้วนี่ก็ดังแล้วนี่
อันนี้นะอันนี้นะกระเฮือนเอ้ยบ่
อันนี้เพื่อนเขาอันน่ะเขาเอื้อยอันการ แม่เขาน้องแม่
โอ้ เพราะว่านางน่ะเป็นคนลงฟืนนี่คือเข้าเจ้าตัดมาให้เรียบร้อย
ของเอื้อยอันนี้ค่ะเอื้อยนี่ก็บ่ได้มีผู้ลงและท่านนะก็เบิดเดี๋ยวสักทีนะได้กระเจ้านี่บ่ลงให้นะ
ค่ะนางน่ะ ไงเอ้ยน้องจักคนนางก็ลงให้เบิด
ก็ได้ว่า ก็ได้ว่าได้ลูกใต้กับลูกใต้ผู้เดียวก็ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยซะ
เออเราลูกผู้เดียว
ไม่ได้ลูกใครจะเอาซื้อหน่อยตายซะ
เอา <laughs> คือบ่เอา
มันแล้วแล้วบ่มีผู้เฮ็ดหยังซอย
แหน่มึงแฮกกับบ่มีลูกจักคนละหว่า
ก็สร้างสั้นซอยตัวเองได้
<laughs> มันก็บ่อยากได้ลูกได้บ่
ท่านน่ะจะได้แต่โพ
<laughs> พวกนั้นหลายเท่าไรบ่ติ
บอท่านบ่เอา
พวกก็เอาแต่พวกเขานะคะมันจังเก่งมันจังภาคภูมิใจ
ลูกท่านบ่เอาได้มัน ลูกท่านบ่เอาได้มันยากนะเอาผัวให้ได้
จ้า ป้าดอย่างสิน้อยเนาะ
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้องคันบ่มีผัวก็เหนียวผืดเฮ็ดได้แล้วอือเว้าก็ได้หัว
จ้า <laughs> อุ้ยแนมเข้าไปน่ะจริงปิ้งอยู่พี่น้องเอ้ย
คือรถเมล์นี่เฮ้ย
อือ
ยาวนั่น
ทางนี้มองดังไฟเซอร์
ยังไม่ได้ควัดที่ดินที่ดินซ้ำ
ขนาดจกน่ะควัดแหละได้เธอละจักกระสอบอันนี้นะ
จังหวะเขาเขาลงอยู่ฮะ
ยังไม่ได้ได้ควัดจักเธอ
เขาว่าเขาลงผักอยู่สิได้ลายอยู่เขายังไม่เคยมาลงมาลงเต่าเขาเอ้ยนี่นะ
ป๊า ด สุดการนางนะนะพี่น้องเอ้ย
สุดค่ะสุดค่ะ
เป็นเป็นเอกลักษณ์ของนางนะคะ
ถ้าไม่มีอันนี้ก็อยู่ไม่เป็นค่ะ
อืม
มันก็ออกฮอดออกลมสิ
จนมองออกลอกมึงลงตั้งแต่จะงงนี่นะ
แต่แกโทรหาเธอในอย่างมันฮอดเครื่องทาง
เออ รอบเอ้ยจนกูไปคุดจิรอมา
ได้เข้าไปแล้วก็ลงเบิดละของมาเลือกเข้าไปมีออกมาเลือกใส่นี่ได้จ้ะ
เนาะ
มีได้กัน
พลุดเข้าพลุดออก
ชีวิตเฮาน่ะมีเฮ็ดได้ได้จ้ะ
ชีวิตของนางกระเทย
บางทีก็เข้าไปแล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรมาปลูออกมาเท มาส่องเบิ่ง หาว่ามันเป็นขา ออกมาส่องกับพ่อแม่กับลูกเขา
อุ้ยบออันตอนมึงเข่าทางนี้เนาะเฮ็ดได้มึงจังหายใจออก
จนคิดว่าเข้าไปเอาไผ่โค้มพูดมาเยื่องนั้นมันไปเห็นหุง
โพดโพเฮ้ยเนาะ เนี่ยผู้พี่น้องมันก็ออกมาน่ะเป็นเลยเป็นซองเป็นเต่าแม่มาน
จ้า จะได้ห้าควันหูเปียมันให้มันคิวในจักหน่อย จนคิดว่าตายกูมีไผ่โค้มเสียยังไต่เข้าไป
อืม นั่นแหละใจขาดคาเต่าเด้อซูหน่อยคืออันข้าวสารคือเขาลงเฟซนั่น
เนาะมันพอก็ยังไง
ไปอันคุดมันเพราะว่าตายค่าคุ้มมันนั่น
ท่านใจขาดค่าเต่ากับแค่แน่กันเข้ามาซองกับมีผู้ชายอยู่น้ำกับพ่อมีแห้งได้
อีกเลยคันตายพันยังห่วงผู้ชายอีกอยู่อีห่ามึงเอ้ย
โย่ สีตายซาสีตายกับตายมีแห้งก่อนกับใครได้
ป้าดเพื่อนนั่นสิมาโบกหน้าอีกนี่นะ
นั่งมาได้ยากบวกนะ
นี่มันคล้องคอย
ย่างขกอยขี้จมอยู่กับแปะใส่ลังตีกับเตะมา สิบตับสิบตับใส่เลย
ได้ก็สิมาเอ็ดได้คือนางพี่น้องเอ้ยบ่มีอีกแล้วกระเทยหมดเมืองสองคอนนี่ก็คือสิมีแต่นางผู้เดียวนี่แหละ
จ้ากระเทย
สมบุกสมบันนะ
กระเทยคือนางกระเทยมีมันกระเทยบอบบางนะคะกระเทยสู้ชีวิตค่ะ
อ่ะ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 เฮ็ดมื้อนี้มีละมันปลอบใจ ปลอบเจอเฮออยู่ดอก
กระเทยสู้ชีวิตค่ะไม่ใช่กระเทยบอบบางค่ะ
อืม มื้อนี้
ไม่เหมือนน้องสาวแล้วก็อ้าผู้ชายแล้วก็ล้ม ผู้ชายก็มาโจมขึ้นค่ะ
<laughs> อันนี้ได้ล่มยัง
อันนี้ไม่นะถ้าล้มลงไปก็ผู้ชายก็มาตีนเหยียบคอนะคะ
ล่มใจฟื้น <laughs> กระเทย
เขาไม่เอานะ
กระเทยยังตุยนี่ล่มบ่ได้ค่ะคันล่มเมื่อใดกับผู้ชายเหยียบคอทันที
จ้า แล้วแม่นางกระเทยตุ้ยลมบ่ได้กับแม่นว่าไปมือนั่นค่ะ
<laughs> อืม บ่แม่นคืออันนางเอ้ยได้บ่อัน
อืม
เมามากับผู้ชายอุ้มไปเยี่ยวนะ
บ่ได้เมากับผู้ชายไก่เลยแม่นสิยังไงหลุด ได้ล่มโลด
<laughs> จักเมาจักเมามีเมาบ่
ผู้ชายมาคือบ่ได้อันนั้นนะ
ถ้าผู้ชายมาคือแลอย่าล่มโลด
นางเป็นกระเทยบอบบางไม่ผู้ชายเลย
เห็นมันนุ่งนุ่งผ้าสลงนะข้างในนางก็นุ่งส่งอยู่ได้นะ นางก็ใส่ส่งอยู่แล้วก็ข้างในก็
ใส่ยูสีแดง แต่ว่าตอนนี้มันเป็นสีดำ
ข้างใน <laughs> สีแดงน่ะเป็นสีดำหมดแล้ว <laughs> โอ้ยนางซีก็พอได้จะมาเป็นกำลังเจอเฮือนางนี่แหละ
โอ้ย
เออ
ลงเต่าเมื่อได้ค่ะ ลูกถุนเมื่อนั่น
อย่าว่าสั้นว่าซี่ได้พี่น้องเอ้ยนางบ่เฮอเอ็ดซอยนาง
ไม่ได้มาลงเต่าเลยลูกถุน
ลุบหน่อยได้
แถวห้าแถวออกกับหัวจังหน่อยกับจนงานดึงขึ้นดึงลง โบได้ซื้อมายังสั้นแต่ได้เข้าไปเลยค่ะแต่บ่ดึงใครได้มันเป็นที่ตุ่ม
<laughs> มันต้องเอาของมียี่ห้อเนี่ย เอาตัวละราคาตัวละร้อยบาทนะมันจึงยังยังไม่ตายไป
โยขันยาวผู้ยัง ยี่ห้อดีค่ะไม่แล้วเพราะว่า ผู้ใส่หลักแกงทิม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาลงเอาฟืนลงเต่าซอยนางตุยเด้อ
มาเด้อม้วนม้วนบ่ได้เมื่อยเด้อจ้า
อืม บ่ได้เมื่อยแมันบ่
ม่วนจ้า
โอ้ยเสียดาย
ลงมากับท่าน
ร้านเขาบ่เปิดค่ะน้ำเพิ่มพลังน้ำมันปันขี้แบ่นางผัด
นั่นแหละก็ดูที่หอแต่น้ำปั่นขี้แว่
เออพอดีจะได้มีแหงยาวๆเนาะ
อืมก็จะได้มีแหง
ได้มีแหงยาวๆ
อันนี้น้ำปั่นขี้แว่แล้วคนสารอย่ามาใกล้กันเลย
คุณเราก็ว่าอยากไปร้านค้าในนี้เขาจะไม่ได้ขายเลย
เข้าไปง่ายลงหุ่นแล้ว
เขาเจ้าขายน้ำขายไหนอะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้นะร้านร้านนี้นะ
น้ำยัง น้ำยัง
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
ค่ายเต้า
ขายแล้ว มามามากูจะไปเอาเหอะ
โอ้ยยาน่ะสิผู้ชายผู้ชายสักไรน่ะที่มาเลย
นั่นนั่นบ่
บ่เห็นแหละท่านตู่มันเชื่อมาถ่ายคลิปเบิ่งคลิปยังได้เฮ็ดผู้ชายเพราะน้ำนั่น
เออ
ถ้าท่านหลุดแล้วบ่จักที่
เอากินเครื่องสังเวยหน่อยอีน้อย
แม่ท้องกับแม่ใจกับบ่จักคอยน้ำซ้ำ
พอมันมีแห้งท้องนะมึงหิวข้าวแล้วมันบ่ายแล้วได้
วันนี้
เออ
ได้เอาเหรอบ่ได้บายได้
มึงก็สิว่า
เอาก็เดี๋ยวห้องก็เทงห้องก็คิดเด็ดเลย
มามามากูสิ มึงอ้าปากมาเด้อกูจะป้อนมึง
อันนี้อันอันอัน มันสิไปย่ายเอาเฮ้ยจะปลาอยู่บ่
คาราบาว
ล้างมือก็ได้ล้างมือก็
ชิลางเอปเปอร์
เจ้าเวิร์นก็ลงเตาอะไรถ้าวันแล้วแล้วหยัง เขายังไม่แล้วมันหลบเป็นนึ่งแน่
สปอนเซอร์มันบ่มีมีแต่คาราบาว
คาราบาวคาราบาวอีดอนนะ
คาราบาวอีแดง
คาราบาวอีดอนผู้ไรแข็ง
<coughs> ดื่มน้ำกันค่ะ
ก่อนจะไปเอานี้ก่อนเด้อ
อืมผ้าสลงนางจนอันนั้นปีกอลาด
ดังนางนี่ซ้ำหยืนกระบอกเขาแล้ว
เยอะกระบอก
ขอบคุณค่ะเร็วอย่านะคะไม่ได้ทำไมแจกเลย
ไปเลย นี่เซอร์ เอาค่ะ
อย่านาง
ลองท้องก่อนค่ะเดี๋ยวคุณจะสั่นเส้นนะคะ
โอ้ยนั่งนั่งตรงลมก็ได้เนาะ
เห็นนางเห็ดแล้วเป็นตา เห็นนางเห็ดแล้วมันเป็นตาเมื่อยเลยพี่น้องเอ
นั่งตรงได้อ๋อ ก็มีแหงเด้เฮ้ย้
ย กินอีน้อยกินกูยันมึงเป็นหลม
กันเฮ็ด กันเฮ็ดกินแล้วมันก็หูจักได้อนกนะคะอีเต๊ะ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 ได้มันอยาก
ระวังหีออกเด้อ
เฮ้ยใครฮีปอดอันนี้เสือไว้แน่
<laughs> นี่มีสีเขียวอีก
ใครฮีนะ
ค่ะ อันบ่ได้เครื่องสังเวยนะก็มาซื้อเอาในนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ใครฮีนะมันบ่ได้ออกตัวทีเป็นให้ผู้ชายพูดมันยังปอดออก
แม่นบ่
ใครฮีนะมันบ่ได้หลักออกตัวทีของน้องสาว
อื ม
ของน้องสาวไปจ้างอยู่นำ ห้องน้ำนุ่มกับใครฮีดักเป
เอาสีเขียวหรือสีแดง
เธอเอารถที่ยังค่ะ
อ่าเธอเอาสีเขียว
เธอเอาที่ได้ก็ได้
ครับ <laughs> แม่นจริงๆแม่นมากค่ะ
เหนียวเหมือน เหนียวเหมือนลิงค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันกับลิงมาค่ะ
ใช่ไหม เธอเป็นเพื่อนกับลิงหรือเป็นเพื่อนกับฉัน
ไปแต่ยังเข้าไปนั่งกินนะจอมเต่าคำนี้มันดูนะ
<laughs> กินข้าวเต่าเลยพี่น้องเอ้ย มานั่งกินอยู่นี่แหละ กิน
แต่พี่น้องกับนมกับสามทอหัวแดง แต่อันนี้นะมันได้เก้าทอ
ของกูมันก็เป็นสีตุตุ
ไม่ได้นะมันเป็นคือเม้นคิวยัง
นี่คือเอาน้ำมันมันหมูนี่
อืมน้ำมันเม้นน้ำมัน
อีน้อยมันก็เป็นแล้วนี่
อ่านมึงดูบอแมนมันบดโกต้าแล้วเฮ้ย
ไม่กด
อ่านเบิ้งอ่านเบิ้ง
มัน
สมมติกูต้ากับเศร้าได้ยันผมล้นเนี่ยมันกำลังสิพงนะ
<laughs> เมื่ออายุนะบ่เมื่อโกตั้ง
เม่นคือน้ำมันหมูอะไรหรอ
อืม ไม่ใส่สารกันเสียบ่สัน
มันแม่นเขาเอา
ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
แม่นน้ำมันมาจ้ะ
ใส่แต่ปลาแดก
บ่แม่นน้ำมันมาบ่จักเลย
ใส่แต่ปลาแดก สงสัย อืม มันจะบ่พิษกระเพาะอีกบ่อีนะเอ้า เมื่อวานมันกินอันข้าวเหนียวแดงเพราะว่ากระเพาะขึ้น
คนที่โลกเขาจะได้พิษกระเพาะแล้ว นางสมัยนาง
อืมอืมอืมพอพอ
นางกินไปเบิด นางที่มันกระเพาะนี่
พอแล้ว ได้คาราบาวยังโคตรนั่งแล้วว่าให้มึงกินได้
เอาแม่เธอนะเอา
อืมกูไม่กินกูไม่ได้ซื้อให้
เป็นยัง เธอเป็นยังจะมาเอา
เอากูซื้อมาให้มึง
อ้าวก็กินด้วยกันเลยแต่ค่ะ
เห็นนางเฮ็ดเวียกเลย อยากให้นางกินค่ะพี่น้องเอ้ย เห็นนางกินน่ะนางกินแซ่บมากา อันนั้นน้ำนางแหละค่ะ
สุดนางนี่มันจะไปเอา จะไปตบกี่น้ำคะจะไปลงที่น้ำโขงหรอเนี่ยมันจะออก
<laughs>
หรือว่าจะเอาไว้ ให้ผล
เนี่ยเกือบอยู่รถเลยยังไม่ได้เอามา
จ้ะ
วันนี้ไม่ได้อะไรค่ะได้เกิบให้นางคู่หนึ่งนะคะ เกิบดาวเทียมเอ้ยมันสั่งดาวบ่ สั่งดาวค่ะ
เออก็คือที่นอนบ่อนเขามาให้เด็กไทยแน่นี่นอนนะม่วนมวน
<laughs> แต่ร่อนแต่เปย
ใครเป็นแมงวันบินมานะมันขี่เพยต้องเนาะ
อืม เอาเอาเอากูเฮ้อมึงเบิด
อีอีอีปุ๊กอีปุ๊ก ไก่ห้องอ่ะอีปุ๊กเหรอมีแห้งไปตามบ่ตายแน่
เออ นางเอ้ยคุณหูอันนี้นางกา
พอดีก็ได้นั่งนะ
ทางนั้นก็ไม่ได้เปิดออก
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว สามทองห้อยแดงกาจากเม็น
และจังมือมันจังสิติดเนี่ยนี่นะ
แต่ไม่ได้หยากับสั้นอยู่ดังสักหน่อยสักดังนี่คุมไปสักจังไรสักมันก็ติดไม่ได้หยาไม่ได้หยา
อันนี้คือโรงงานของนางอีกสาขาหนึ่งนะคะสาขาที่เราไปก่อกันตรงนั้นทุบแล้วเพราะว่าเขาไปปลูกมันเสร็จแล้ว
แต่ว่าจะก่ออีกแล้วนะวันไหนฉันก่อฉันจะโทรหาเธอฉันจะยุบไก่ไว้ค่ะ
ซีเอ โรงงานใหม่อีกเลย
ค่ะอันนี้ของเขาค่ะ
ค่ะ
มาลงของเขา
ขยายสาขาอื่นไปเรื่อยๆนะคะ
ฉันจะโทรหาเธอมาเวลาฉันจะไปตอนฉันจะยุบไก่ไว้ค่ะซั่วกิน
วันนี้นางว่าท่านได้กินข้าวนะคะ เฮ้ยสุดๆนะคะวันนี้ก็มีรางวัลมาปลอบใจนางนะคะรางวัลของคนขยันนะคะ นะคะ
รางวัลของคนกินหลาย
เอาให้เธอซื้อกินนะคะเอาคืนไว้อีกร้อยหนึ่ง
อืมมันก็ไม่เป็นไรเอาไว้เลยเธอ
เธออย่าเว้าสั้นเว้าซี ช่วงนี้เธอไม่ได้มีรายได้นะคะเออ
จ้า
อันนี้เอาไว้ให้นาง
รอไปเห็ดออกก็ได้ค่ะ
นางใช้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เธอไม่ต้องไหว้ฉัน
ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะจ๊ะหมัดผู้ชายหล่อหล่อจ้ะ
อืมไม่ละ
แต่ว่าถ้าหล่อเกินไปก็ไว้ให้สั่นนะจ๊ะ
<laughs> ไม่ร่ำไม่รวยพออยู่พอกินพอได้แบ่งให้เธอใช้ก็พอค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะพอไปพอมาค่ะ
นะคะ อืม รวยหลายกับบดีเฮ้ย
เป็นยัง
มันสิลืมตัว
ลืมตัวเอง
<laughs> เฮ้ยกูรวยกูสิบ่ได้ว่าน้ำข้นหรอวะอีเนี่ยเออ
บอ แต่แมนเนาะเห็นแต่ละคนน่ะนะ รวยแล้วลืมคนเนาะ
โย รวยแล้วก็สิบ่ได้ว่าน้ำข้นแล้ว
แรกแล้วกันภาษีลูกน้ำมากันไปเลย
<laughs> เดี๋ยวตั้งนานนักกันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ฉันสิมากินหยังไม่กินหยัง
จังหวะเมื่อจังเบิ้งเดี๋ยวน้องกิน
ไปตำมะฮุ่งกินมึงเนี่ยมีแหงอ่ะ
มังหุ่งก็หายได้แล้วเมื่อคืนนี่
นี่
จะไปหาอยู่ใต้
ในเฮือนร้านร้านหลังนั้นน่ะได้แต่ต้มมะฮุ่งเขาลายอยู่
อืมไปเบิ้งอืมนี่หน่อยจะไปเบิ้งหมักทั่วก็ได้หมักหุ่งหมักทั่วมาจำซุ่ม
ค่ะแต่ฉันอิ่มแล้วล่ะค่ะ
จ้า
ก็เธอนั่นแหละเธอคนไส้สิบสองเม็ด
ค่ะ
กินขนมให้มันหมดก่อนนะคะ
ค่ะหมดอยู่แล้วค่ะแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวนั่งเป็นลงเต่าต่อพี่น้องคะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะ
ให้มันเต็มค่ะจังเข้าบ้านแล้วก็ไปหาเฮละโงกจูมใหญ่ค่ะ
เห็นไว้แล้วอ่ะ
ไม่เห็นก็ได้ค่ะติดกลิ่นไว้แล้วที่ดังค่ะ
มื้อนี้นางสิพาไปยามป้ายเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ใส่วาสลีนการแน่นอนค่ะ
แล้วมันเอาในหม้อนะ
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจะติดตามพี่น้องคลิปหน้าแล้วกันนะคะมื้อนี้นางสิพาคันได้มาหานางแหละก็ต้องค่ำหมดแหละ
ปิดเต่าแล้วจังไปค่ะ
โอเคนะคะติดตามคลิปหน้านะคะพี่น้องคะ
ค่ะนางสีเดินป่าค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องสุขุมสุขคนค่ะ
จึงไงก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ๊ตุ้ยคนขยันด้วยค่ะ
จ้าไปหาไปหาให้ควายอีดอนไล่ตามอีปี้อีกก่อนเพราะว่าอีดอนอยู่แถวนั้นค่ะ
เราจะไปหาครัวอลิเพิ่น